เฮลิคอปเตอร์อยู่
ไปหาเฮลิคอปเตอร์อย่างนั้นเลยอย่างนั้นเลย
เฮ้ยเจอมันอยู่หน้ารถตำรวจ
เจออยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
เฮ้ยมันมันพิมพ์อะไรนะไม่มันพิมพ์อะไรไม่รู้
ไหนวะ
มันพิมพ์ไม่รู้ มัน พิมพ์อะไรไม่รู้เต็ม
What the What the hell มีธงชาติไทยเอ้ยมีคนสนับสนุนไทยว่ะ เฮ้ยเฮ้ย เอาว่ะ อย่างนี้ก็ดีเลยอย่างนี้ ปืนก่อน เอาปืน อืม เออว่านอยู่ไหนวะเออว่าน
อยู่หน้าอยู่หน้าที่สถานีตำรวจเขมรวางไม่รู้มันเขียนเขมรวางอะไรไม่รู้เต็มเต็มหน้าจุดเกิดกับตำรวจเลย เนี่ยเจ๊เขมร อืมอืมไอโบโบก็อยู่ โอ้ มันพิมพ์ภาษาเขามันพิมพ์ธงเขมร
เราเราลืมเราลืม
เกลียดมันว่ะ
add โบโบอะ add มันหน่อยดิ เฮ้ย เป็นไรวะ เฮ้ย อีกัมพูชาเอ้ยอีกัม อืมเออบ้านอยู่ไหนวะ เร่งเสียงก่อนเดี๋ยวมันไม่ได้ยิน ทีเฮดมาแล้ว เออ เออ อะไร เฮ้ยคนโทรมาแป๊บนึงคนโทรมา
ใคร
เราเราขอปิดไมค์
บอกว่าเขมรขี้ก๊อปโพสต์
อืม มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ขี้ก๊อปเนี่ยเราบอกมันว่าขี้ก๊อป
อืม มันยังไม่มาเลยเอ้ยมันมันมันมีคนเอาป้ายมาเขียนแทรกไว้ว่ะ
เราบอกว่า ดูดิ
เอ้ยว่านกลับฐานกลับมาที่ฐานก่อนมันมีคนเอาป้ายมาเขียนไว้
มันยึดเขาเนี่ยมัน มัน มันมีคนเขียนภาษาเขมรหน้าจุดเกิด
เอ้ยก็ว่านมามาฐานเราก่อนมาฐานเราก่อนดูดิ ดูมันมันทำไว้ดิ
อยู่ไหนบ้านนนท์มีคนทำมา
เออบ้านเราเนี่ย ว่านไปพิมพ์นะเพราะว่าเราเล่นในโน้ตบุ๊กเราพิมพ์ไม่ได้อีโมจิอะ
มันตามเรามันตามเรา เฮ้ยมันตาม
วาร์ปมาวาร์ปมา
เฮ้ยขับรถวนก่อนวนก่อนวนให้มัน ให้มันงงก่อนว่าเราไปไหน เรารู้อีกว่าฐานเราอยู่นี่
อืม
เฮ้ยมันมันหาไม่เจอมันหาเราไม่เจอ
เออรีบมาเลยรีบมาเลยรีบมาเลย
ไป ไปแล้วไปดีกว่าเดี๋ยวมันรู้อีก
เนี่ยมันมันมันไม่เขียนไว้อะมันเขียนไว้แบบ ตอนแรกอุตส่าห์อุตส่าห์เป็นธงไทยนะ แต่มันเขมรมันเขียนมันแปลว่าอะไรไม่รู้แหละ เราจะอ่านก่อน
อยู่ไหนมันเขียนอะไรหน้าบ้านนนท์
มันเขียนไว้บนที่วาดเอาธงขึ้นอ่ะ เดี๋ยวเราต้องเข้าเข้าโคมไปแปลแป๊บหนึ่ง
เอ้ย
เอาแรกแรก เออเราเอาจะไปแปะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
จะเอาไปแปลแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว ใครเขียน เราไม่เขียนเนี่ยทำไมเราป้ายเราหายไปไหน ระวังป้ายตรงนี้นะ
ไม่รู้เขมรมันเขียนเราแปลได้แล้วมันแปลว่ากำเนิดเป็นเด็กเขมร
โอ้ มันยึดแล้วมันยึดพื้นที่เรามันยึดพื้นที่พวกเรา
เฮ้ย ก็หนีดิครับก็หนีครับหนีครับ
ไม่
หนี
มันเห็นมันรู้ได้ไงว่าเราอยู่นี่
มันอาจจะเห็นธงชาติไทยก็ได้
โอ้
ชาติไทย
มันเห็นชัดขนาดนั้นเหรอ เกมมันเห็นชัด
เออ น่าจะใช่แหละ รีบไปเลยรีบไปเลยเราจะไปเอาฐานที่มันอื่นแล้วฐาน
ว่ามันเป็น
เออว่าขอลดกราฟิกหน่อยเหอะ เรากลัวว่านเด้งว่ะ เด้งแล้วได้เล่นคนเดียวนะ
เอา
เอ้า อ๋อก็ว่าอยู่ไหน
มันหายมันคงตามหาอยู่แน่เลย
เฮ้ยเราไป
มันตามหารถ
เราไปหน้าเริ่มต้น หน้าหน้าแรกเอ้ยไม่ใช่หน้าแรกเอ้ย เออจุดเกิดเอ้ย อะไรไม่รู้ หน้าเริ่มต้น
ไปไหนจะไปไหนเนี่ย
จุดเริ่มต้นหน้าเริ่มต้นเริ่มต้น
มาดูมาดูหน้ามันเปิดดิมาแปลให้หน่อยมันมีสองมันมีป้ายสองอันเขมรเขียนไว้
เออ เดี๋ยวแปลให้แหละ เฮ้ย
ป้ายเนี่ย ป้ายเขมรเขียนไว้เนี่ย
อ่านออกนะเว้ยอ่านออกกูอ่านออกนะเขมร
มันเขียนว่าอะไร
เออว่าเอารถออกหน่อยดิอ่านไม่ออก
แป๊บนึง
เออไปไหนอีกอะ เมาส์มันเป็นไรเนี่ยมันชอบค้างเนี่ย
ว่าออกให้เรา ใครวะเนี่ยใครเนี่ย ที เอส
เราเนี่ย
เป็นอะไร
เราเนี่ย
นี่ไง นี่ไงโบโบ แปลให้หน่อย
ไอโบยังอยู่นี่หว่า
เฮ้ยมีสามอันมันมีสามคำเลยมันมีสามคำอันนี้ก่อนอันนี้ก่อนอันนี้ยาว
ลบหน่อย เออ เออคัดลอก อันนี้ก็ เหมือนกัน เหมือนกันเลย อืมเดี๋ยวเราไปแปลแป๊บนึงเราจะอยู่ที่ปลอดภัยก่อน
ตอนนี้เขมรมันหายไปไหนเราไม่รู้
อืม
เอ้ามันไหนอ่ะ มันยังอยู่นะเพราะป้ายยังอยู่ เอานี่ไงเจ๊เขมรไอ้เจ๊เขมรอยู่นี่
ทำยังไงวะ เออเนี่ย มาดูป้ายอัน อันนี้อันนี้ ป้ายอันที่มันมันแปลว่า ร่วมปักธงชาติบนศีรษะธงเขมร
โอ้ย อันนี้คือเนี่ย โอ้
ตาย
เราจะรอดไหมเนี่ยมีกี่คนในหมู่บ้านก็มีสองคน
เราว่าเราน่าจะแพ้ว่ะ คนไทยมันน้อยเกินไปน้อยเกินไปเราต้องไปรวบรวมผู้คนอีก
อ๋อไอ้โบโบ เอ้าเรามีโบโบด้วยไงสามคนแต่ไอ้โบโบไม่ช่วยเลยไอ้โบโบไม่ช่วยเลย
เออ มันแปลว่ากำเนิดเป็นเด็กเขมรอีกแล้ว
โอ้ป้ายของมันเนี้ยป้ายของมันเนี้ยแค่ขึ้นมายาว ชื่อยาวอ่ะ
เชื่อยาวเราแปลไปแล้วก็คือปักศีรษะอะไรนั่นน่ะ
เอาคุณเขมรบนศีรษะหัวเรา
ปักเอออ๋อรู้ละเขมรมันจะเอาเอาไม้ไปปัก เอาไม้ไปปักหัวตัวเองเหรอ อันสุดท้ายอันสุดท้ายก็คือเราตายแล้วเราตาย อันสุดท้ายคือเราตายแล้วเราตายแล้ว
ของเรา เอ้ยไอ้โบโบมันช่วยไอ้โบโบมันช่วยเหรอไอ้โบโบมันช่วย
เฮ้ย พวกขแมรอยู่ไหนวะ เอ้ยไอ้เขมรอยู่นี่มันเจ้าตัวมันกำลังจะขับรถหนีไป
เดี๋ยวไอ้โบโบ
เจ้าตัวกำลังจะหนีไป เฮ้ย เฮ้ย มันหนีไปแล้ว เฮ้ย มันหนีไปแล้ว เฮ้ย มันหนี เฮ้ย ช่วยหน่อยดิ มันหนีไปแล้ว ว่านมันเข้าห้องลับใต้น้ำ
อ่านอยู่โบโบไม่อ่านเลย เฮ้ยมีคนฟิลิปปินส์คนฟิลิปปินส์
เฮ้ย ฟิลิปปินส์ คนฟิลิปปินส์ช่วยด้วย ช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วย คนฟิลิปปินส์ช่วยกูด้วย
อ้าวมันหาย
เอ้า ไม่ช่วยเลยอ่ะ ไม่ช่วยเลยอ่ะ
โอ้
เดี๋ยวจะพาทูตทั้งสิบมาประชุม มาสงบ สงบส่งเอ้ย สงบส่งเอ้ย ส่งเอ้ย
ปักตรงไหน
ส่งเอ้ย ลึก เอ้ย บ้านหลังที่สิบห้ามันเป็นพวกต่างชาติ ดูบ้านหลังที่สิบห้าดีแม่งเบียวกันชิบหายเลย เดี๋ยว
เดียวอะไร
มันเป็นตัวเหี้ย ตัวเหี้ย เออว่าเรายังมีโอกาสรอดอยู่นะ
อืม
เราจะไปที่ทุ่งนาเราก็จะไปสร้าง ตรงนี้มันคือปราสาทตาเหมือนถม ไหนวะ
ปักป้ายและว่าเขมรมันกาก เนี่ยรถรถเขมรยังอยู่เลย
เออ
เนี่ยรถเขมรยังอยู่เลย เนี่ยรถเขมร
เราก็ไม่ควรไปดูถูกมันแบบนั้น เพราะว่ามันมีอาวุธที่สามารถจัดการเราได้นะ
ดูดิมันชนรถเราเนี่ยเขมรเนี่ยมันชนรถเรา
เอ้ยว่านมาบ้านหลังที่สามสิบสองดิ มาปักธงไทยให้หน่อย
อยู่ไหนกลางสองตรงไหนวะ
สามสองอะว่ามาเลยว่ามาเลย เออ ปราสาทตาเหมือนถม
ไอโบจะยิงเราทำไม
ตา
นนท์ไอโบโบมันยิงเรา
เหมือน ถมมันเป็น
นนท์ไอ นนท์ไอโบโบจะยิงเรา ไม่ยิงทำไมยังไม่ทำเลยเลย
ไม่รู้อ่ะ
มันเกลียดไทย มันเกลียดไทยไง
มัน มันไม่ใช่คนไทยเปล่า คนไทยเปล่า
อ๋อมันไม่ใช่ไทย อาจจะหลอกให้ทำไมมันยิงไงหรือว่ามันอยากต่อสู้ หรือว่าเราเผลอเราหรือว่าเราเผลอไปยิงมันเราเผลอไปยิงมันแน่เลยมันก็เลยโมโห
ชาติเดียวกันแท้ๆ โคตรเสียการแท้ๆ โคตรเสียการ
อืม รถหล่นเลย ไม่มีปักธงนะ ปักตรงนี้กัน ถ้ามันมาเราจบเลยนะ
เออเราไม่จบหรอก
เราก็ต้อง เราก็ต้องหนี
เราจะเฝ้าเวรเราจะเฝ้าเวรเฮ้ยว่าเราจะไปดักฆ่ามันปะเราจะอยู่ในนี้ อยู่ในนี้
ภาษามันมันจะอ่านออกหรือภาษาไทยอ่ะ
มันอ่านไม่ออกหรอกเราจะปักไว้เฉยๆ
แต่มันรู้เลยว่านี่คือธงชาติธงชาติไทย
เออว่านมาอยู่ในนี่มาอยู่ในอยู่ในโรง โรงนาก่อนว่าน เดี๋ยวถ้ามันมาขึ้นมานี่แบบเราจะไม่ทันนะเออว่านถ้ามันมาว่านอย่าเพิ่งโจมตีนะ เราจะใช้วิธีแบบกองโจรวิธีแบบ
อืม
เฮ้ยหมอบลง หมอบลง
ลบธงบนหัวก่อนลบธงบนหัวก่อนคือไอ้เขมรมันทำตามเราเราใส่ธงบนหัวมันก็ทำตามเราเหมือนกันใส่ธงบนหัว
เออ เราไม่ใช่ฮุนเซนนะ
มันกับมันก๊อปคนอื่นอะตัวเองไม่ยังก๊อปเลย
เฮ้ยมันจะมาหรือยังก็ไม่รู้แหละ
ถ้ามันมา อืมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีอันนี้ด้วยเอ้ยนี่ไง
เฮ้ยไปหลอก
อันนี้คืออะไรวะ
เราสามารถไปหลอกมันได้สามารถ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ยังไม่มายังไม่มายังไม่มา บะหมี
พีว่า
่เลโก้ บะหมี่ Roblox เหรอ
เฮ้ยมีอันนี้ด้วย
อะไรอ่ะ
นี่ไง
เฮ้ย เฮ้ยมันเฮ้ยเฮ้ยไอโบโบไอโบโบ ไอโบโบ ไอโบขึ้นมา เฮ้ยเห็นกูไหมเนี่ยไอโบไอโบไอโบ
มี มีมียาดมด้วยนะ
มันใช่โบไหมน่ะ
นี่ก็มี
ใช่ไหมน่ะใช่ไหม
ไม่รู้
ไม่น่าเอ้ยน่าจะใช่ว่ะ ตัวนิสัยแบบเจ้าตัวนิสัยแบบนี้
ธง เฮ้ย ธง ธงภาษาอังกฤษเขียนไงธงภาษาอังกฤษอ่ะ
ธงงั้นดิปะหนึ่ง
เออ
มันน่าจะอ่านว่าอันนี้มั้งปะหนึ่ง
เจอแล้ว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  มีธง ใช่มีธงสยามด้วยมีธง มีธงสยามด้วย
เฮ้ยเราจะพิมพ์ว่าสยาม
ธง
สยามแล้วมันเจออะไรหรือ เจออะไรเลย โอ้ยเฮียชิบหาย โอ้ยเฮียชิบหายเฮีย
มีสหรัฐอาณาจักร แล้วก็แอนตาร์กติกา
ไอโบมาแล้ว
มีธงโทเฟสด้วย เนี่ย
อีกแล้วอีก
แล้วก็รัสเซีย รัสเซียนี่ก็รัสเซีย อันนี้รัสเซียปัจจุบัน
เออ เมื่อไหร่มันจะมาว่าเอ้ย
ไม่มีสุด
ว่านไปก่อนไหม ไปก่อนไหม
ไปไหน
เราจะออกไปลาดตระเวนดูก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาค่อยกลับ
แป๊บนึง โอ้ธงธงชาติเพียบเลยวะ ธงประเทศเราเพียบเลย มีเยอะนะแต่มันเล็กอะ
เราออกไปลาดตระเวนก่อน ถ้าเจอมันที่
เราจะติด
ถ้าเจอมันที่ไหนเดี๋ยว เดี๋ยวมันก็ยิงนั่นแหละ เดี๋ยวหาฐานทัพมันแป๊บนึง
เอาปีกเอา เอาปีกออกดีกว่ามองไม่เห็นธง มันจะได้รู้ว่านี่คือประเทศเราประเทศเรา เอ๊ะรถใครอ่ะ รถสีแดงอ่ะ รถเราด้วยนะสีแดง
เฮ้ยขแมออกไปหมดแล้วหรือเปล่าวะ เราได้ขับไล่มันออกไปหมดแล้วหรือเปล่า ดูด้านหน้าดิโอ้โห อะไรเนี่ยอะไร อะไรอะไร อะไร
อะไร
ก็วันอันนี้ใครพิมพ์เนี่ย
จิ้มอะไร
หน้าเริ่มต้นเนี่ยเต็มเลย
อะไรอ่ะ
ขี้เขมร ขี้
อ๋อเราทำเอง เราทำเอง
อ๋อ เข้าใจเข้าใจ
ใครมันเขียนว่า เอฟ สิบหก เนี่ย
ไม่รู้
เนี่ย เขมรลบเขมรลบสี่พันคืออะไรอ่ะเขมรลบสี่พันคืออะไร
คือติดลบ เราจะเอารถถังจอดไว้ใน
เอฟ สิบหก
โรงนา
เออมันมีคนมาช่วยเรามันมีคนมาช่วยกำจัดเขมรกับเราก็คือเขมรลบสี่พัน ที่หกอะไรวะ
เอ้ยเอ้ย
หารถก่อนหารถกันก่อน จำได้อยู่ว่ารถมันเป็นสีอะไรรถมันเป็นสีน้ำเงิน
ตอนแรกเราก็จะเข้าเราก็จะเข้ามาป่วนคนแต่เริ่มเจอพวกเขมรก็เลย ช่วยคนละช่วยคนละ
มีคนมีคฤหาสน์ด้วยหรือว่าเขมรวะถ้าเขมรมีคฤหาสน์ใช่ปะใช่เขมรเนี่ย
ไม่รู้ ไปลาดตระเวนก่อนดีไหม
ไม่ใช่ ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่
ไม่รู้ ไปลาดตระเวนดูก่อน เอ้ย
ใครใช้ เอฟ สิบหก เนี่ย
แป๊บนึงแป๊บนึง
มีคนมีคนใช้ เอฟ สิบหก
ขแมหัวเคน
เราจำเจ๊นั่นอยู่ไอ้เจ๊เขมรเนี่ย ไปชนบ้านเขาทำไมเนี่ย <laughs> คนไทยใจดี คนไทยใจดี งอนแล้วว่ามันออกไปหมดแล้วแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันน่าจะออกไปแล้วแหละออกไปแล้วแน่เลย ไม่เห็น มันไม่อยู่
เออว่ะ มันไม่อยู่แล้วมั้ง
อืมมันไม่อยู่แล้ว
เออ อย่าเพิ่งออกนะอย่าเพิ่งออกนะ ตามหาพวกมันอยู่แถวๆนี้แป๊บนึง ถ้าเกิดมันไม่มีจริงๆแล้วเราก็ พอเลยแหละ
สบาย เออก็สบายแล้วแหละโอ้ย เขาก็บอกแบบ
มันอาจจะสงบศึกแล้ว
เชะ น่าจะไปแล้วแหละมันน่าจะกลับประเทศไปแล้วแหละ
เฮ้ย
มันอาจจะไปฟ้องพ่อแม่ก็ได้ว่าเจอคนไทยมาบุกเจอคนไทยมาป่วน อาจจะฟ้องพ่อแม่ก็ได้ว่าเจอคนไทยมาป่วน
อะไรเนี่ยบ้านหลังที่สิบห้ามันเป็นควยอะไรของมันเนี่ย
ถ้ามันออกข่าวอะว่าพวกเราไปทำเขมรอะใน Brookhaven อะถ้ามันออกข่าวอะ
มันออกข่าวนะ ถ้าเป็นคนไทยมาแบบถ้าคนไทยเข้ามาทำเป็นข่าวนะบอกเลยเราจะได้รับ <laughs> เราสองคนจะเป็น ผู้กล้าหาญที่ เหยียบที่ขับไล่ชาวเขมรออกไป
ขับไล่ชาวเขมรออกจากเกม Roblox ใช่ไหม
เออ เฮ้ยปื้ม
อืมเจอเขมร
ตอนเนี้ย
เจอคนเขมร
อะไร
ตอนเนี้ย
เจอคนเขมรในบูเว่น
เราสองคนเนี่ยเป็นคนที่แบบกอบกู้เอกราชที่หายเลยตอนเนี้ย
เพราะอะไร
เพราะว่าแบบคือมันมีคนเขมรเว้ยมันมากวนคนในเซิร์ฟแล้วแบบ
เขมร เจอเขมร
เราสองคนที่เป็นคนไทยก็ช่วยกันแล้วมีเบแล้วมีผู้เล่นบางบางคนเขาก็ ช่วยสนับสนุนไทย แล้วแบบสุดท้ายพวกเขมรมันก็แพ้อะก็แพ้
มันออกเกมมันออกเกมหมดเลย
เออ
ออกแล้วเหรอ
มันออกไปกันหมดแล้วเนี่ย
รู้ไหม เขมรคือบ้านหลังที่บ้านหลังที่แปะที่นนบอกว่าให้เราปักธงชาติอะไอ้เขมรมันพิมพ์ภาษาเขมรว่าเขมรเอ้ยว่าอะไรวะเขมรมันบอกว่าอะไรที่เรามันมา
มันบอกว่าเกิดเป็นเด็กเขมรเกิด
เปลี่ยนจากธงชาติไทยที่เหลือกลายเป็นเป็นเด็กเขมร
ก็คือว่า และมีหนึ่งสิ่ง พอหน้าเริ่มนี่รู้เลยพอเกิดหน้าเริ่มนี่รู้เลย
เออ
ก็คือเราเป็นคนทำเองแล้วก็มีคนอื่นมาด้วยคนอื่นไอ้เขมรลบสี่พันอ่ะนั่นแหละเพื่อนเพื่อนมาช่วย
เออ
คนอื่นไม่มาช่วย
ตอนนี้คือเราชนะแล้ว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 
อ๋อต้องกลับมานี่
อืม แม่งรู้ไหมเขมรบอกเขมรมันมากล่าวบอกให้ให้ทุกคนในเซิร์ฟให้ทุกคนในเซิร์ฟใส่ใส่ธงเขมรบนหัว
อืม
ทุกคนในเซิร์ฟเลย
เออ เออแล้วแบบแล้วพวกเราสองคนเป็นคนที่กอบกู้เอกราชขึ้นมา
อืม
แต่เซิร์ฟนี้เหมือนมี
ไม่บอก
toxic อยู่แหละแต่เซิร์ฟนี้เหมือนอาจจะมี toxic อยู่แหละ
เต็มเลยแหละ
รู้ไหม ไอ้โบโบไม่ช่วยเลย
อ้าว
มันก็ยิงมันก็ยิงมันมัน
มันจำมันจำ มันจำได้ไหมเนี่ยมันจะจำกูว่าน
ไอ้โบโบมันยิงเราไอ้โบโบมันมายิงเราเฉยเลยแสดงว่าเราไปยิงมันก่อนเราไปยิงมันก่อน
แล้วก็
มันก็เลย
ปราสาทตาเมือนทมอยู่ที่บ้านหลังที่สามสิบสอง
อืม
เออเดี๋ยว
เขียนได้ก่อน
ขอจบคลิปเป็นเพียงเท่านี้แล้วกัน
ติดรถไปด้วย
ก็
ติดรถไปด้วย
บาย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 